คือจริงๆผมเรียนไปในหลายๆรายการนะครับว่า
ครับ
ถ้าสุดสุดท้ายเนี่ยคือถ้าคือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยอยู่ในกิจกรรมภายในของทางพรรคก้าวไกลเพราะว่าการจะเลือกทางหัวหน้าพรรควันที่ยี่สิบสามนี้ก็จะมีเลือกตั้งอาจจะมีการเลือก หัวหน้าพรรคก้าวไกลหลังจากนั้นก็จะมีการเลือกคณะกรรมการบริหารชุดใหม่คณะกรรมการชุดใหม่ก็อาจจะมีคำถามถึงท่านคุณหมอปฏิพัฒน์ว่าทำไมในเรื่องเกี่ยวกับรองตำแหน่งประธานรองประธานสภาคนที่หนึ่งถ้าท่านยังยืนยันอยู่ก็เป็นมติของทางพรรคก้าวไกลซึ่งเราอาจจะไม่ก้าวล่วงไปได้ตรงนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าคุณหมออ๋องโดนขับออกมาจากพรรคก้าวไกล
ครับ
ค่ะ
คือผมยังยืนยันครับว่าทางพรรคเป็นธรรมเราเนี่ยจะเปิดประตูทุกบาน
อืม
ในการที่ยอมรับคุณหมอปฏิพัฒน์คุณปฏิพัฒน์เนี่ยครับเข้ามาร่วมเกี่ยวกับการทำงานทางด้านการเมืองพรรคเป็นธรรมเพราะว่าหนึ่งเรามีอุดมการณ์ที่ตรงกันในการทำงานการเมืองและคุณหมออันที่สองคือคุณหมอปฏิพัฒน์เนี่ยท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะรองประธานสภาคนที่หนึ่งอย่างโปร่งใสและตรงไปตรงมาและเป็นกลางในการทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยเรายิ่งจะทำให้ทางพรรคเป็นธรรมจริงๆแล้วครับพรรคเป็นธรรมเนี่ยถ้าคุณหมอออกมาร่วมเนี่ยจะทำให้พรรคเป็นธรรมรู้สึกดีดีมากขึ้นและผมยังยืนยันครับว่าถ้าคุณหมออ๋องโดนขับออกมาจากพรรคก้าวไกลเนี่ยไม่ใช่แค่พรรคเป็นธรรมอย่างเดียวนะครับที่จะมีเทียบเชิญไปถึงคุณหมอปฏิพัฒน์
ครับ
ค่ะ
ผมยังยืนยันว่ายังมีทุกพรรคการเมืองจะมีเทียบเชิญไปถึงคุณหมอปฏิพัฒน์ว่าเข้ามาร่วมกับพวกเราสิเพราะว่าคนดีๆอย่างนี้เราคงไม่ปล่อยไปที่ไหน
ครับ
เราก็จะเสนอขึ้นไปอย่างเทียบเชิญของพรรคเป็นธรรมมีแน่นอนครับ
ครับ